สิ่งที่ทำให้เราสุขภาพไม่ดี มันมีทั้งภายนอกและภายใน
ค่ะ
ไอ้ส่วนที่อยู่ภายนอกเนี่ย เราไม่สามารถแก้ไขอะไรให้ได้เลย
ซึ่งอาจารย์เรียกว่าฮวงจุ้ยที่อยู่ข้างนอก
ใช่ซึ่งฮวงจุ้ยภายนอกเนี่ยเราแก้ไขอะไรให้ไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่าตัวภายนอกเนี่ยมันเป็นของธรรมชาติ แต่ไอ้ตัวเนี้ยผมเคยพูดคำว่าสุขภาพไม่ดีที่เกิดจากธนูลม
อืม
ก็จะเกิดจากอุบัติเหตุบ้าง
ค่ะ
ผ่าตัดบ้างนะครับ เกิดจาก ธนูลมเส้นนี้ผ่านเอาอย่างเช่นไปผ่านเอาเชื้อโรคคนเป็นไข้หวัดมาผ่านเอาโรคร้ายมา
อืม
ก็ส่งผลมาหาที่ตัวเราอีกเหมือนกัน
อืม
ธนูลมเป็นสิ่งที่ร้ายแรงมากที่สุดสำหรับในศาสตร์ของฮวงจุ้ย
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าธนูลมเส้นนี้เป็นธนูลมที่พาเอาทุกสิ่งทุกอย่างทั้งดีและไม่ดีเอาเข้าที่บ้านเรา
อืม ค่ะ
วันนี้เลยมาแตกยอดคำว่าธนูลมให้มันลงละเอียดลึกลงไปอีก
อืม อาจารย์มีหนึ่งคำถามก่อนที่คำถามจะรันหายไปนะคะเกี่ยวกับธนูลมเนี่ยแหละเขาถามว่ากิเลนไว้หน้าตีจู้เนี่ยช่วยลดแรงของธนูลมได้ไหม
นะครับ ไม่ได้เพราะอยู่ในบ้าน เขาก็จะวิ่งอยู่ในบ้าน
เหรอคะแต่ว่าตีจู้หันไปหน้าบ้านแล้วนะ
เข้าใจแต่เขาวิ่งอยู่ในบ้าน เขาไม่ได้วิ่งออกนอกบ้าน
ซึ่งธนูลมเนี่ยอยู่นอกบ้าน
ถูกต้อง คือกำลังปะทะตัวฮวงจุ้ยของเราแต่กิเลนอยู่ในตี่ลี่อยู่ในพื้นบ้านเรา
ค่ะ ค่ะ
คืออันนั้นก็คือแก้คนที่อยู่ภายในบ้าน
อืม
แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันโดนภายนอกนะครับ
ค่ะ
ธนูลมเนี่ยก็เลยจริงๆแล้วรายละเอียดไม่ได้ลึกซึ้งและไม่ได้เยอะมาก
อืม
แต่คนเราต้องตีโจทย์ให้ออก
อืม
โจทย์ของมันคืออะไร คือธนูลม ธนูลมแสดงว่าสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นเกิดจากลมเท่านั้น
ลมจริงๆอ่ะอาจารย์ถ้าจะพูดอย่างนั้นนะลมมันอยู่ทุกที่ทุก
งั้น
วาด <laughs> เดี๋ยวอาจารย์วาดให้ดูนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมกัน
เดี๋ยวจะวาดให้ดู นี่ครับอันนี้คือถนน ผมถามว่าธนูลมสองเส้นนี้มีความต่างกันไหม ตอนนี้ยังไม่ได้พูดถึงอะไรเลยนะ มีความต่างกันไหม
ถ้าดูจากรูป
ถามน้องแพรก่อน เพราะน้องแพรออกรายการกับอาจารย์มาเยอะมากหลายปีแล้ว
<laughs> โอ๊ยถ้าหนูตอบผิดนี่หนูอายเขาแย่เลยนะอาจารย์
ถามว่าธนูลมสองเส้นนี้มีความต่างกันไหม
คือถ้าดูจากรูปอ่ะมันเหมือน copy paste สองฝั่งหนูเลยคิดว่ามันน่าจะไม่ต่างกัน
ใช่ ซึ่งหลายคนก็คิดว่าไม่ต่างกัน แต่จริงๆแล้วธนูลมสองเส้นนี้ต่างกัน
อ้าว
เพราะอะไร สมมติว่าเราหันทิศตรงนี้ไปหน้าบ้าน
ทำไมอ่ะ
ตรงนะ ตรงนี้เป็นทิศเหนือ
ทิศเหนือกับทิศใต้ลมไม่เท่ากัน
เห็นนะ นี่ทิศเหนือกับทิศใต้อันนี้เหนือ
ใช่ไหมคะ
อันนี้บ้านหันหน้าไปทางทิศเหนือ
อืม
อันนี้ หันไปทางทิศใต้ ถูกไหม
อืม
แสดงว่าธนูลมเส้นนี้ ธนูลมเส้นนี้ เส้นที่เราที่บ้านเนี่ยหันหน้ามาทางทิศใต้เนี่ยบ้านตรงเนี้ยโซนเนี้ยเนี่ยหันหน้าทางทิศใต้หันหน้าทางทิศใต้ อันนี้หันหน้าทางทิศใต้
หน้าบ้านหันไปทางทิศใต้
ใช่หน้าบ้านหันหน้าทางทิศใต้ แสดงว่าธนูลมเส้นนี้ที่วิ่งมาหาเขาเนี่ย
แรงเหรอคะ
เส้นเนี้ย แรงมากสิ เพราะว่าธนูลมพร้อมกับลมของธรรมชาติที่มา และลมเส้นนี้มา10 เดือน
แต่อาจารย์บอกว่าบ้านหันหน้าทิศใต้น่ะดี
ดีแต่ไม่ได้บอกว่าธนูลมดีนี่ ถูกไหมรับลมของทางทิศใต้อะดีแต่เป็นลมตามธรรมชาติลมที่มันโล่งๆไม่ใช่ลมที่จะมา
ก็พอ อ่า
พร้อมกับธนูลม
ยิ่งแรงไม่ยิ่งดีเหรอคะอาจารย์
ก็แรงเดี๋ยวเหมือนธนูแทงเข้ามาแรงไหมล่ะผมถึงบอกว่าทุกอย่างของธรรมชาติมาให้คุณทั้งสิ่งที่ดี
อืม ค่ะ
และไม่ดีบ้านหันหน้าทางทิศใต้โชคลาภแรงแน่นอนมาดีทุกอย่างหมดเลยแต่ต้องแลกกับถ้าเจอธนูลมเส้นนี้ก็ต้องแลกกับสุขภาพที่คุณต้องเจ็บป่วยไวมากแน่นอนเพราะว่าลมเส้นนี้วิ่งมา10
อืม ค่ะ
เดือน
แต่ถ้าหันบ้านทางทิศใต้แต่ไม่เจอธนูลมอันนั้นถือว่ารอด
ดีมากเลยดีมากเลยใช่ใช่ครับธนูลมเส้นนี้แรงมากนี่ที่วิ่งเข้าบ้านหลังนี้
ที่หันหน้าไปทางทิศเหนือ
ใช่
บ้านสีม่วงหันไปทิศเหนือ
ใช่
อ่ะ
อันนี้แค่2 เดือนเอง ก็คือจะเจ็บป่วยนะอุบัติเหตุนะในช่วงที่ลมมาหน้าหนาวเนี่ยจะเจ็บป่วย
อืม
อุบัติเหตุผ่าตัดถ้าหลุดช่วงนี้ไปก็จะเบาลงแต่ว่านี่แค่พูดถึงเหนือกับใต้นะออกกับตกเนี่ยมีลมเพิ่มให้อีก6
อาจารย์
เดือนถ้าออกเฉียงใต้หรือตกเฉียงใต้ก็จะมีลม8 เดือนก็รับลมไป8 เดือนถ้าคุณได้ตกเฉียงใต้ออกเฉียงใต้เท่ากับว่าคุณได้ลมไป16 เดือนก็ได้ลมของตะวันตกกับทิศตะวันออกมาอีก6
อืม
เดือนเท่ากับ16
อืม
เดือนใน 16 เดือนเนี้ยธนูลมเส้นเนี้ย
อืม
พุ่งหาคุณเต็มแม็กเลย และจะมี 4 เดือนที่ลมแรงมาก
อืม อืม
เราจะเห็นว่าบางคนเจ็บป่วยจะทุกปีจะเจ็บป่วยในช่วงเดือนนี้ตลอดเวลาเพราะอะไร
อืม อืม ค่ะ
นี่คือธนูลมเส้นนี้แต่ถ้าหันทิศเหนือออกเฉียงเหนือตกเฉียงเหนือ
ค่ะ ค่ะ
คุณก็จะมีลม8 เดือน
น้อยกว่าหน่อย
8เดือนนี้ก็คือจะเจ็บหน่อยนะใน8 เดือน
อืม อืม
ก็เลยความหมายของธนูลมบางคนคิดว่าเอ้ยทำไม
น้อยกว่า อืม
บ้านเราเจอธนูลมบ้านเพื่อนก็เจอธนูลมแต่ทำไมบ้านเราเจ็บป่วยมากกว่าบ้านเพื่อนล่ะ
ค่ะ
เพราะอะไร
อืม
เพราะธนูลมเส้นนี้แล้วมันไปกำหนดว่าโดนฝั่งไหนด้วยโดนฝั่งซ้ายผู้ชายเจ็บโดนฝั่งขวาผู้หญิงเจ็บ
อืม ดู